จบข่าวแล้วนะคะติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครลมพัดผ่านดาว และต่อด้วยละครสารวัตรใหญ่เป็นรายการต่อไปนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตประจำวันนี้นะคะณปาโนปานินางหันเยเป็นคนไม่ควรเบียดเบียนกัน
และสำหรับภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้ค่ะเป็นภาพของภูเขาไฟคูเชฟสกายาชอปกานะคะซึ่งถือว่าเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในคาบสมุทรคัมซัตกาในพื้นที่ตะวันออกไกลของรัสเซียปะทุหนักค่ะพ่นเถ้าถ่านขึ้นไปในอากาศสูงถึง10 กิโลเมตรซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบนะคะต่อการเดินทางโดยเครื่องบินที่ต้องผ่านบริเวณนี้ลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ